จิตนิพพาน จิตนิพพาน เป็นจิตที่สบายเบา ว่างโล่งโปร่ง สว่างสะอาดสงบบริสุทธิ์ จิตนิพพานนะครับเป็นจิตที่ เยือกเย็นนะครับเป็นจิตที่ผ่อนคลายนะครับเป็นจิตที่สบาย จิตนิพพานกับเมื่อก่อนเรา เป็นปุถุชนนี่จิตก็จะอยู่ด้วยกามพยาบาท ง่วงเหานอนฟุ้งซ่านลังเลสงสัยอยู่กับ ทุจริตต่างๆแต่เมื่อจิตเป็นนิพพานแล้วนะครับก็ปราศจากนิวรณ์ นะครับปราศจากทุจริต นะครับมีสติสัมปชัญญะมีความไม่ประมาท เป็นอยู่ จิตนิพพานนะครับจิตนิพพาน เพราะว่าจิตนิพพานแล้วไม่ต้องกังวล ว่าจะต้องมีจิต เมตตาพยาบาทเบียดเบียนหรือว่า ไม่เมตตาไม่พยาบาทไม่เบียดเบียน เพราะว่าจิตนิพพานนั้น ว่างนะครับว่างจากอารมณ์ ว่างจากเจตสิก จิตนิพพานว่างจากรูปนะครับรูปที่เป็นมายากรรม คิดพูดทำให้เกิดกรรมเกิดกิเลสเกิดวิบาก จิตนิพพานนะครับจิตนิพพานเป็นจิต ที่ปราศจากเจตสิกปราศจากรูป นะครับเป็นปรมัตถธรรม จิตนิพพานแล้วสบายนะครับ ไม่ต้องกังวลปรุงแต่งว่าเป็นเราเป็นของเราตัวตนของเรา ในรูปในนามในธาตุในขันธ์ในอายตนะ ใน สิ่งต่างๆนะครับวัตถุกามกิเลสกามพสุกามต่างๆจิตนิพพานไม่ต้องกังวลเรื่องสมาธิเรื่องฌานเรื่องญาณ นะครับเรื่องภพภูมิภพชาติ เรื่องมนุษย์เทวดาพรหมมาร สรรพสัตว์สรรพสิ่ง จิตนิพพานหมดความกังวลหมดความ ปรุงแต่ง นะครับจิตนิพพานแล้ว เจตนาปัสสามนสิการก็ระงับไป สังขารระงับนะครับ เพราะว่าจิตนิพพานนี้ไม่ต้องปรุงแต่งบุญบาปกุศลอกุศลดีร้ายประการใดเลย จิตนิพพานเป็นจิตที่เป็น ความว่างความหลุดพ้น ความไม่กำเริบนะครับ จิตนิพพานแล้วเป็นปรมะปรมานุตตรสุญญตา เป็นอาสวัคยญาณเป็นวิมุตติญาณทัศนะเป็นความไม่กำเริบแห่งจิตนะครับ จิตนิพพานแล้วก็วางจิตได้ วางจิตได้เหมือนของสุกแล้วอ่ะก็กินได้นะครับของที่สำเร็จแล้วนะครับก็วางได้ จิตนิพพานแล้วมันวางจิตได้นะวางจิตไม่ต้องใช้จิตไปเพื่อกุศลหรืออกุศล เพื่อบุญเพื่อบาปเพื่อดีเพื่อชั่ว นะครับเพื่อทำ ที่เป็นกุศลหรืออกุศลเพื่อสังขารที่หยาบหรือปาณีต จิตนิพพานไม่ต้องกังวลกับความเปลี่ยนแปลงของสังขาร ไม่ต้องกังวลกับความเปลี่ยนแปลงของสังขารที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์อนัตตา หรือว่าธรรมที่เป็นอนัตตาในกุศลธรรมอกุศลธรรม จิตนิพพานนะครับวางได้ สังขารธรรมทั้งหลาย เพราะว่าจิตนิพพานแล้วไม่ เอากับโลกแล้วไม่เอากับกามโลกรูปโลกอรูปโลกกามภพรูปภพรูปภพกามภูมิรูปภูมิอรูปภูมิแล้วไม่เอาแล้ว จิตนิพพานพ้นไปจากภพชาติภพภูมิ นะครับพ้นไป เพราะว่า ไม่มีเจตสิกที่จะปรุงแต่งเพราะว่าเบื่อหน่าย เกิดวิราคะธรรมสละธรรมไม่เพลินในธรรมละไม่เพลินพอใจอยากใคร่ในธรรมทั้งหลายแล้ว จิตก็เกิดนิพพิทาเกิดวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะเกิดอาสวัคยญาณเกิดสุญญตาความว่าง จิตนิพพานนะครับหมดความเป็นเราเป็นของเราตัวตนของเราในจิต ในจิตสิกในรูปในนิพพาน จิตนิพพานก็หมดความเพลินเกิดหมดฉันทะ หมดนันทิความเพลินหมดฉันทะความพอใจ หมดราคะความรักใคร่หมดตัณหาความอยาก จิตนิพพานเป็นจิตที่ เป็นความเป็นพระอรหันต์เกิดขึ้นนะครับเพราะมรรคผลนิพพานนี้เกิดกับจิตที่นิพพาน นะครับ จิตนิพพานแล้วสบายนะครับไม่ต้องห่วง คอยเมตตาพยาบาทเบียดเบียนคอยกรุณามุทิตาอุเบกขาไม่ต้องคอยยินดียินร้าย ไม่ต้องคอยใจ